ฮัลโหลทุกคนกลับมาแล้ว <laughs> อาทิตย์นี้จะมารีวิวให้ฟังว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ติดโควิดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ติดได้ยังไง ติดเมื่อไหร่ อาการเป็นยังไง แล้วต้องทำตัวยังไงในประเทศนี้ที่ UK แห่งนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทั้งหมด เจ็ดวันเต็มๆที่ Juraiiuy รู้ว่าตัวเองติดโควิด แล้วก็หาย เจ็ดวัน โอเค เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่งงมาก งงจริงๆ งง งงว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน แล้วก็คือเราได้แต่คุยกับเพื่อนว่า เฮ้ย คนนั้นติด แล้วคนนั้นติด คนนี้ติด แต่เราไม่รู้ว่าทำยังไง แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่เลย ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำอะไรบ้าง ไปฟังกันค่ะ เริ่มกันที่คำถามแรก ติดโควิดได้ยังไง อันนี้เป็นคำถามที่ตอบยากมาก แล้วก็ไม่เคยคิดจะหาคำตอบอีกเลยตั้งแต่ตัวเองติดโควิด เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ ก็คือ Juraiiuy อะออกไปทำงานอยู่แล้วเป็นปกติ ก็คือไปทำงานที่ไพรมาร์คใช่ไหม มันเป็นห้าง ซึ่งเราจะเจอคนเยอะแยะมากมาย เราจะไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนติดบ้าง อะไรแบบนี้ เราอยู่กับเขาแล้วเราอะใส่แมสตลอดเวลา แต่มือเราอะจับของจับนู่นจับนี่แล้วก็จับหน้าอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่เราอะพกแอลกอฮอล์ติดตัวนะ แต่มันก็ไม่รอดอยู่ดี ในประเทศที่คนติดเป็นเรื่องปกติ แล้วใช้ชีวิตปกติ ติดก็รักษา คือเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดกับเราบ้าง แต่เราป้องกันตัวเองแล้วในระดับหนึ่งที่เราคิดว่าเราทำ ทำแล้ว เออ แต่มันก็ยังติด เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องไปตามหา เพราะทุกคนใช้ชีวิตแบบปกติมาก ถ้าเราไม่ปกติกว่านี้เราจะเป็นคนแปลก ซึ่งเราก็คิดว่าเราก็แปลกแล้ว แต่คนที่นี่ก็ใช้ชีวิตปกติ ซึ่งก็เลยไม่รู้ว่าติดมาจากไหน แต่สันนิษฐานว่าติดมาจากการทำงานนี่แหละ เพราะว่าเจอคนเยอะมาก แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นไม่เป็นอะไรยังไง แล้วก่อนหน้าที่จะรู้ตัวว่าติดน่ะ หัวหน้าบอกว่าตอนนี้ supervisor ของเราเนี่ยติดไปแล้วสามคน เพื่อนร่วมงานติดไปอีกหกคน อ่ะ ชิบหายละ ก็เลยกลับมาตรวจ ก็เลยรู้ว่าเป็น เออ ก็เลยคิดว่าไม่เพื่อนร่วมงานก็ลูกค้านั่นแหละ ข้อสอง รู้ได้ยังไงว่าติด รู้ได้ยังไงว่าติด คือก่อนหน้าที่ Juraiiuy จะรู้ตัวเองว่าติดเนี่ย Juraiiuy ป่วย หมายถึงว่าเป็นเหมือนเป็นหวัดอะ ปกติไอเจ็บคอ มีน้ำมูก ซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นอาการปกติ เพราะว่าเราอะเป็นคนภูมิแพ้อยู่แล้ว อากาศเปลี่ยนเราก็เป็นแล้ว ตอนที่เป็นอะฝนมันตกทุกวัน แล้วเราเดินไปทำงานตากฝน ถึงมีร่มก็เหอะ แต่ว่ามันก็โดนละอองฝนใช่ไหม เราก็นึกว่าอ๋อเราคงเป็นแพ้อากาศปกติ อ่า แล้วที่เนี่ยเขาอ่ะจะมีแจก เรารู้ได้ไงว่าติดใช่ไหม ที่เนี่ยเขาจะมีแจก test เนี่ย อันเนี้ยกล่องเนี้ยมีเจ็ดเซตอยู่ในนี้ ก็คือเขาจะแจกฟรี แล้วเราก็จะเก็บมีติดติดไว้ที่ห้องอยู่แล้ว ก็จะตรวจ ตรวจเป็นประจำอยู่แล้ว ปกติจะตรวจอาทิตย์ละครั้ง ข้างในก็จะมีแบบที่แหย่ใช่ไหม แล้วก็ มีชุดอันเนี้ยเป็นเป็นฐานนะที่ที่หยอด แล้วก็อันนี้เป็น นี่ น้ำยาที่ แล้วก็แหย่ปกติ คืออยู่ที่ไทยกลัวมากกับการแหย่จมูก แต่อยู่ที่นี่แหย่จนชินมาก และข้างในก็จะมีคู่มือว่าเราต้องทำยังไงบ้างบอกชัดเจน แบบ นี้เลยทำเท่าไหร่ยังไง อ่า แล้วก็ พอตรวจเสร็จแล้วอ่ะ เราก็เราจะรู้ใช่ไหมว่ามันขึ้นสองขีด เราก็จะส่งผลไปที่ เอ็น เอช เอส เออ แล้วเขาก็จะส่งข้อความกลับมาบอกว่าเราควรทำยังไง ทีนี้อันนี้มันเป็น เอ ที เค ใช่ไหม พอเราตรวจ เอ ที เค รู้แล้วว่าเราขึ้นสองขีด เราก็จองไปตรวจเอ่อ พี ซี อาร์ ของของรัฐของ เอ็น เอช เอส ซึ่งอันนี้ก็ฟรี เราก็แค่จองไปแล้วที่มหาลัยอ่ะที่เซอร์เรย์อ่ะมีที่มีที่ตรวจ พี ซี อาร์ ฟรีอยู่แล้ว ก็เลยจองไปอีกวันนึงก็ไปตรวจที่ ที่ของ พี ซี อาร์ อ่ะเขาก็ให้รอผลเขาบอกว่าประมาณสามวันเอ่อเจ็ดสิบสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้ แต่ผลมันก็ออกมาเร็วกว่านั้น ก็เขาก็บอกชัดเจนว่าเราอ่ะเป็น แต่แค่บอกว่าเป็นไม่เป็นนะ ไม่ได้บอกว่าเออเป็นตัวไหนอะไรยังไง เออ แล้วเขาก็ให้เราลงทะเบียนกับทางเอ่อ เอ็น เอช เอส Covid สิบเก้า เป็นแอปพลิเคชัน เพื่อบอกว่าเราอ่ะอยู่ตรงนี้นะ แล้วเราอ่ะติดติดโควิดอยู่ เรา isolate อยู่ อ่า ให้ ก็คือเป็นการบอกพิกัดคนอื่นด้วยว่าตรงนี้มีคนติดโควิด อะไรอย่างนี้ให้ให้แบบดูแลตัวเอง อะไรอย่างนี้ แค่นี้เลย แล้วเราก็อยู่บ้านปกติ อืม คำถามที่สาม อาการเป็นยังไง อาการก็คือเป็นหวัดปกติค่ะ เป็นหวัดปกติเลยค่ะ ไอ เจ็บคอ อ่า runny nose แค่เนี้ย ไม่มีไข้ ซึ่งอาการทุกอย่างเนี่ย มันเป็นอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้ว Juraiiuy ก็เลยคิดว่า Juraiiuy เป็นแพ้อากาศปกติ ซึ่ง เนี่ย มันไม่มีอะไรบอกเลยว่าเป็นโควิด ที่ตรวจเพราะว่านั่นแหละที่บอกว่าหัวหน้าบอกว่ามีคนในในร้านน่ะติด ก็เลยกลับมาตรวจ เอาวะ กลับมาจากทำงานวันนั้นก็คือเอาวะตรวจก็ตรวจ ก็ตรวจใช่ไหม ก็แย่ปกติไม่ได้คิดว่าตัวเองจะติดอ่ะ มันขึ้นมาสองขีด ก็เลยได้ถ่ายให้พี่คนหนึ่งดูที่ทำงานด้วยกัน แล้วเขาก็เลยตรวจบ้าง ก็คือขึ้นสองขีดเหมือนกัน แค่นั้นเลย ไม่ได้มีอาการตื่นเต้นหรือพะวงหรือกลัวอะไรแล้วแค่เอ้านี่กูติดแล้วเหรอ เออนี่เหรออาการโควิด เออ แล้วเราต้องทำยังไงต่อไป พี ซี อาร์ ใช่ไหมไป พี ซี อาร์ แล้วยังไงต่อแล้วเราต้องกินยาอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ อ่ะไปคำถามต่อไปจ้ะรักษาตัวยังไง อยู่ห้องปกติค่ะกินยากินยาตามอาการไม่ได้มียาต้านไม่มีภาวิอะไรสักอย่าง Juraiiuy อะรู้ว่าตัวเองไม่สบายใช่ไหมก็เลยคุยกับแม่ว่าเออเนี่ยแม่เข็มเสมหะมันเขียวๆแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าให้กินยาฆ่าเชื้อเพราะว่าเอามาจากไทยก็กินยาฆ่าเชื้อแค่นั้น Juraiiuy กินอย่างเดียวเลยยาฆ่าเชื้อไอเจ็บคออะไรเนี่ยมันก็หายไปตามวันเวลาของมัน Juraiiuy ตรวจเจอโควิดวันที่สองมกราแต่ Juraiiuy อะกินยาฆ่าเชื้อตั้งแต่วันที่ประมาณสามสิบเอ็ดหรือหนึ่งเนี่ยแหละประมาณเนี้ย กิน แล้วก็กินน้ำอุ่น ไม่กินน้ำเย็นเรื่องการประสาทรับรสหรือการได้กลิ่นปกติมากกินอาหารอร่อยเหมือนเดิมอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ก็กินเพราะว่าเป็นทำเอง Juraiiuy สามารถออกไปไปทำกับข้าวได้ กินได้ปกติเพราะว่าหอที่อยู่อ่ะมัน เจ็ดคนแชร์ห้องครัวแต่ว่าตอนนี้เมดคนอื่นอ่ะไม่มีใครอยู่อยู่กันแค่คนไทยสามคนซึ่งสองคนติดอีกคนนึงไม่ติดเราก็จะบอกเพื่อนเราว่าถ้าเราจะออกไปทำกับข้าวเราจะบอกก่อนล่วงหน้าแล้วก็แยกจานแยกชามแยกช้อนออกจากกันแยกทุกอย่างออกจากกันก่อน เออตอนเนี้ยที่หายแล้วอ่ะ ก็คือ เพื่อนอีกคนก็ไม่ติดติดกันแค่สองคนแล้วก็ เนี่ยแหละก็อยู่กันด้วยกันต่อไป เป็นกี่วัน ก็ตั้งแต่วันที่ตรวจวันที่สอง ใช่ไหมตรวจวันที่สองที่เจอ Juraiiuy ก็กักตัวมาเรื่อยๆจนวันที่ หกหรือเจ็ดเนี่ยแหละ Juraiiuy ก็ตรวจอีกรอบหนึ่ง มันก็ขึ้นขีดที่สองอะขึ้นจางๆจางมาก อ่ะโอเค อีกวันหนึ่งครบยี่สิบสี่ชั่วโมงตรวจอีกทีนึง ก็ยังขึ้นจางๆอยู่ เช้ามา Juraiiuy ตรวจอีก ครั้งหนึ่ง อ่ะคราวนี้ไม่มีแล้ว Juraiiuy ก็เลยไลน์ไปบอกหัวหน้าว่าวันนี้วันที่เจ็ดของ Juraiiuy เนี่ยมันไม่ขึ้นแล้ว หัวหน้าก็เลยบอกว่ามาทำงานได้เลยนะ วันนั้น Juraiiuy ก็แบบเอาไงดีวะไปไม่ไปไปไม่ไปไปไม่ไปแล้วก็ตัดสินใจไปทำงานวันนั้นเลย ไปทำงานวันนั้นเลย ก็ครบเจ็ดวันพอดีที่ตรวจเจอหายตอนเจ็ดวันพอดีวันที่วันอาทิตย์ที่เก้า แล้วก็ออกไปทำงานวันนั้นเลย ซึ่งเราก็แบบคือถ้าเป็นที่ไทยอ่ะมันต้องกักตัวต่อใช่ไหมสิบสี่วัน ใช่ป่ะ อันเนี้ยคือหัวหน้าบอกว่าถ้าฉีดยาครบแล้วถ้าอยู่ครบครบโดสแล้วก็มาทำงานได้เลยไม่ต้องไม่ต้องรอสิบวัน ก็ไปทำงานเลยจ้ะ กลับมาอีกวันหนึ่ง Juraiiuy ก็ตรวจอีกอ่ะมันก็ไม่มันก็หายแล้วหาย ก็คือแหย่จมูกติดกันสี่วัน ครั้งสุดท้ายที่แหย่ก็คือ เริ่มมีเลือดติดมาแดงๆติดมาที่ไม้แล้วอะ เออ ก็เลย หยุดแหย่ตั้งแต่หายมาเนี่ย หยุดแหย่แล้ว แล้วก็จะไปแหย่อีกทีหนึ่งจนครบอาทิตย์แล้วค่อยแหย่ใหม่ ไม่งั้นแบบไม่ไหวจมูกพัง อยู่ไทยกลัวมากแบบมันจะได้เหรอคะมันเจ็บนะคะ มันแบบ อ่ะมาอยู่นี่แย่จนเป็นชีวิตจิตใจแย่จน จมูกพังแล้ว สรุปก็คือ Juraiiuy ติดโควิดที่ไหน ไม่รู้ แต่คิดว่าน่าจะเป็นที่ทำงาน ติดมาจากใคร ไม่เพื่อนร่วมงานก็ลูกค้า ซึ่งอันเนี้ยไม่ตามหาแล้ว ไม่อยากรู้ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตของตัวเอง เขาไม่ได้ไม่รับผิดชอบสังคม แต่เราอยู่กับมันมาสองปีแล้ว เราควรจะใช้ชีวิตอยู่กับมันได้แล้ว เราระวังตัวเอง เราระวังคนอื่น เราระวังระวังในสิ่งที่ตัวเองระวังได้และใช้ชีวิตอย่างปกติ ถ้ามันเป็นก็รักษา สำหรับคนที่นี่นะ อืม ติดไหน ติดยังไง เป็นกี่วัน ถ้านับจากวันที่ตรวจเจอก็เจ็ดวัน แต่ถ้านับจากวันที่มีอาการก็ประมาณสิบวัน อ่า มีอาการยังไงบ้าง ก็เป็นอาการหวัดปกติ ไม่มี ไม่มี ไม่ได้กลิ่น ไม่มี กินอาหารไม่รับรส ไม่มีไข้ แต่เป็นอาการหวัดปกติเลย Juraiiuy กินยายังไง Juraiiuy กินแค่ยาฆ่าเชื้อ เพราะ ว่าไม่ชอบกินยา แล้ววันนั้นที่ไม่สบายก็คือโทรไปถามแม่ว่า กินยาฆ่าเชื้อได้ไหม แล้วปรึกปรึกษากับเพื่อนที่เป็นพยาบาลว่าแบบเออเสมหะมันเป็นสีเขียวเนี่ยกินยาฆ่าเชื้อได้ไหมเพื่อนก็บอกโอเคกินได้แต่กินให้ครบโดสนะ อ่ะก็กินให้ครบโดสเจ็ดวัน แค่นี้แล้วหายพอดี ก็ ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่า คนที่นี่เขาไม่ได้ตามหาแล้วว่าติดมาจากไหน ติดเมื่อไหร่ ติดกับใคร เมื่อเขาตรวจรู้ว่าเป็นก็คือรักษาตัวเอง จบ เราไม่ต้องไปนั่งว่าใครแล้วว่า เนี่ย ไปเที่ยวเยอะ ไปนู่นไปนี่เยอะ เพราะออกไปข้างนอกไงเลยติดโควิด เลยทำให้คนอื่นเดือดร้อน มันไม่ใช่แล้ว ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตของตัวเอง โลกนี้มันเกิดมาสองสามสองปีแล้วอะ เราต้องอยู่กับมันให้ได้แล้ว แล้วเข้าใจมันได้แล้ว เราฉีดวัคซีนเพื่อที่จะให้เราใช้ชีวิตได้ปกติ แต่ตอนนี้มันยังไม่ปกติ แต่ อาการของโรคมันก็บรรเทาลง มันไม่ได้แรงเหมือน มันไม่ได้ร้ายแรงเหมือนตอนที่มันติดแรกๆ ซึ่งถ้าติดก็รักษากันไป ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปตามหาว่าใครเอามาติดเรา ไม่ต้องไปตามหาว่าเราไปติดมาจากที่ไหน ไม่ต้องไปว่าเขาว่าคนที่เป็นที่เอามาติดเรา ว่า ว่าเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยเพราะมันเลยเพราะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ต้องไปด่าเขาแล้วใช้ชีวิตของตัวเองดูแลตัวเอง เท่าที่ดูแลได้เพราะว่า Juraiiuy เองอ่ะ ก็ใส่แมสทุกอย่าง ฉีดแอลกอฮอล์วัคซีนสามเข็มแล้วแอสตราสองไฟเซอร์หนึ่งก็ยังติด แต่ก็ไม่ได้ตามหาว่า ใครเป็นคนเอามาติดเราไม่ได้ไปโทษใคร ทุกคนใช้ชีวิตทุกคนต้องใช้ชีวิต แต่ใช้อย่างระมัดระวังใช้อย่างมีสติแค่นั้นเอง แค่อยากจะบอกทุกคน ก็วันนี้ก็แค่นี้ค่ะไม่ได้มีอะไรมากแค่จะมารีวิวให้ฟังว่าที่ติดโควิดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่ โควิดไม่ใช่เรื่อง ปกติมาตั้งแต่ต้นแต่ตอนนี้มันเริ่มจะปกติแล้วแล้วคนที่เนี่ย ก็ใช้ชีวิตกันปกติ ใส่แมสตอนที่อยู่ในคนเยอะๆไม่ใส่แมสในขณะที่ อยู่ข้างนอกมีอากาศปลอดโปร่งอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะรัฐบาลไม่ได้ ไม่ได้บังคับตอนนี้อืม ก็คือเขาก็ทำตามที่ รัฐประกาศทุกอย่าง อืม โอเควันเนี้ยแค่นี้แหละบ๊ายบาย ไม่มีอะไรแล้ว ถ้ามีคำถามอยากถามเกี่ยวกับมหาลัยเกี่ยวกับเกี่ยวกับชีวิตที่นี่ที่ Guildford อะไรอย่างนี้ก็ สามารถพิมพ์เมนได้หรือว่าทักใน inbox IG ก็ได้นะแต่ว่าอาจจะตอบช้าหน่อย ไอ จี เพราะว่ามันไม่ขึ้นมันไม่แจ้งเตือนโอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย